สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ เพิ่งไปตลาดมาครับ ตลาดไปซื้อปลาครับ ซื้อปลามื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนู ปลานึ่งสมุนไพรครับ จั่งใดไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับง่ายๆบ้านๆไปครับไปเบิ่งครับ ครับไปตลาดมาแล้ว เตข่าตะไคร้ ต้นหอมผักชี ปลานิลตัวหนึ่งตัวละโลพี่น้อง กับผัก ผักมาหนึ่ง กับกล้วยพี่น้องกล้วยนี่ไม่กินเล่น นี่ครับ เมนูปลานึ่งสมุนไพรเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับ ไปตลาดมาแล้วครับ ไปได้ปลานิลมา โลกว่าครับ แล้วก็มาแลมา คั่วออกครับมาบังมาหั่น ให้มันเป็นสวยงาม ล้างให้สะอาดครับแล้วก็มาเตรียมผักกันเลยครับใบมะกรูด ผักขี้ตูด ต่อไปก็ตะไคร้ครับหัวเชียงไคร้ครับผม หัวเชียงไคร้หั่นแล้ว ตัดหัว ต้นหอมครับผมผักชีไหมโอ้ย ผักชีครับหากผักชีครับผมแล้วก็บักพริกหน่วยแดงๆข่าต่อไปก็ หัวหอมครับ หอมแดง แซ่บตา ผักพร้อมอุปกรณ์พร้อมเครื่องพร้อมครับ ต่อไปก็เอาไปลงครกเลยครับพี่น้อง ตำ ลงทีละอันครับหัวหอมลงก่อน ตามไปเดี๋ยวพริกครับ พริกแดง พริกแดงแล้วก็รากผักชีครับผม ใส่รากผักชีลงไปแล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดแล้วก็หัวเชียงไคร้ครับพี่น้องหัวเชียงไคร้ลงไป กำวานลงไป เทลงไปหลายๆหัวเชียงไคร้จึงสีแดงหอมครับ หัวเชียงไคร้แล้วก็ผักชีครับ ใส่ใบมะนำใส่หากมะนำครับพี่น้อง ตำให้มันแหลกๆตำตำแหลกแล้วครับพี่น้องตำซองเดียแหลกเลย ตำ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 แล้วก็ตำตำเข้าไปพี่น้อง ตำให้โคกแตกไปเลย ตำแหลกแล้วแหลกได้ที่แล้วพี่น้องบ่ต้องละเอียดคัก แล้วก็มานำปลา นำปลามา หมักเลยครับพี่น้อง ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าเอียบครับ เอียบปลาให้นัวๆครับผม ใส่ลงไปครับเครื่องที่เราตำไว้ใส่ลงไปหลายๆ ตามไปด้วยรสดีครับผม รสดีนิดหน่อยเพื่อความหอมตามไปด้วยผงชูรส ผงนัวขาดบ่ได้ครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ตามไปด้วยพริกไทยผงครับ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับแต่ผมสิใส่ น้ำปลาตาปลาใส่ตันบ่แม่นไหม ใส่ลงไปครับแล้วก็ซอสหอยตาเด็กอ้วน ใส่ลงไปหลายๆพี่น้อง ใส่หลายหอมหลายครับซอสหอยนี่ หาดลงไป ปานช็อกโกแลตเว้ย หาดลงไปหลายๆพี่น้อง สิได้หอม หาดลงไปอีกบ่พอบ่ แล้วก็มาคนครับพี่น้อง โคเล่ให้มันเข้ากันครับ โคเล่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 เข้าไป คนเข้าไป ให้มันเข้าเนื้อครับ คนไปเรื่อยๆครับจนมันละลายจนมันเครื่องปรุงมันเข้ากันหมดแล้วครับ บ่พอใจก็เอาถุงมาใส่มือซาวเลยพี่น้อง ซาวเข้าไปครับ ให้เครื่องมันเข้ากันครับ พลิกหน้าพลิกหลังนำเด้อพี่น้องพลิกโตปลานำ พลิกแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โรยผักชีนิดหน่อยแต่งหน้าครับผมแล้วก็เอาลง หม้อนึ่ง ตัดผักใส่ ผักกะหล่ำครับผม ผักกะหล่ำ ขาวๆหัวน้อยๆลงหม้อแล้วครับ แล้วก็ไป เสียบปลั๊กอัญเชิญฝาหม้อมาปิด มาบ เรียบร้อยต่อไปเรามาตำบักพริกครับผม ตำแจ่วนะครับ ต้นหอมผักชีบักพริกกระเทียม ตำครับเอาไปใส่ครก บักพริกกระเทียมใส่ลงไปพี่น้อง พริกกระเทียม เป็นแจ่วเปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิมักเฮ็ดแจ่วปลาแดกก็ได้ครับ แต่ผมมักเฮ็ดแจ่วเปรี้ยวหวานครับผมกินกับข้าวเจ้าครับบ่มีข้าวเหนียวใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามไปด้วยผงชูรสครับผม ผงชูรสแล้วก็บักนาวครับน้ำตาลซะก่อนไหม น้ำตาลแล้วก็บักนาวครับ บักนาวใส่ไปเครื่องหน่วยครับ ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีกครับ เปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยพี่น้อง ผสมแล้วคนโคเล่คือเก่าครับ โคเล่โคเล่มันเข้ากันพี่น้อง โคเล่มันเข้ากัน ใส่น้ำนำเด้อพี่น้อง ใส่น้ำต้มสุกนำครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปครับ ต้นหอมผักชีเพื่อความหอมครับพี่น้อง ใส่เข้าไปให้เบิดครับ อย่าให้เหลือ โคเล่ครับโคเล่เข้ากันโคเล่เข้าไปโคเล่เข้าไป ใส่น้ำต้มสุกหน่อยนึงครับ สิเป็นน้ำจิงเองจักหน่อย สิบ่เหนียวปานใดครับ น้ำต้มสุก แจ่ว รสชาติเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็ม สามรส ตักใส่ถ้วยเลยครับพี่น้อง ถ้วยน้อยๆเท่าฝ่ามือ ตักลงไปครับช้อนแรก ตักลงไปอีกครับช้อนที่สองตักลงอีกครับช้อนที่สาม ตักจนเบิดครกพู้นแหละครับ ตักลงไป อืมเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องช้อนซดจักบาดเด้เนาะ เรียบร้อยครับ แจ่ว เปรี้ยวหวานเค็มสามรสครับผม หลังจากนั้น ปลาเราก็สุกพอดีครับผมจัดจานเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แล้วนะครับเนาะพี่น้องนึ่งปลาสมุนไพรครับผม ไผมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ช่องน้อยๆช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ